ฮามาสงัดขีปนาวุธ 8 ลูกโจมตีเทลอาวีฟแล้ว กลุ่ม Resistance Palestine ได้ส่งขีปนาวุธเป็นรัวๆนะคะถล่มเทลอาวีฟเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ซึ่งได้รับการยืนยันจากสื่ออิสราเอลด้วย ขณะที่การเผชิญหน้าดุเดือดยังคงมีอยู่ในฉนวนกาซาตอนเหนือนะคะ เขาเรียกว่าปฏิบัติการจาบาเลียทำ IOF เสียศูนย์ทีเดียว เพราะทหารมีทั้งดับและเจ็บเพิ่มขึ้นทุกวันที่สำคัญลูกหลาน VIP ของ IOF โดนด้วยงานนี้ทำให้ต้องถอนกำลัง และบางคนในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามของอิสราเอลแบะท่าอาจต้องมีการเจรจาหยุดยิง เพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกัน แต่ที่สำคัญคนที่พูดน่ะไม่ใช่คนที่จะถูกออกหมายจับนะคะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์อัลมายาดีนและปาเลสไตน์โครนิเคิลรายงานว่า กลุ่ม Resistance Palestine ยังคงมุ่งเป้าไปที่การตั้งถิ่นฐานของชาวอิสราเอลในวันที่ 233 ของสงคราม เพื่ออะไร เพื่อตอบโต้การรุกรานของอิสราเอลในฉนวนกาซาและยังคงดำเนินการปฏิบัติการรบที่ซับซ้อนมากขึ้น มีการซุ่มโจมตีมากขึ้น เผชิญหน้ากับกองกำลังยึดครองของอิสราเอลที่เจาะทะลุกันทุกแนวรบแล้วตอนนี้ ส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บและถูกจับกุมเพิ่มทำให้เซอร์ไพรส์ทีเดียว บังคับให้กองกำลังยึดครองของอิสราเอลต้องล่าถอย ถอนทหารแล้วยังต้องแบะท่าว่าจะต้องเจรจา ถ้าไม่โดนหนัก จะพูดแบบนี้หรือ กองพลน้อยอัลกอซาม ซึ่งเป็นฝ่ายทหารของฮามาสนะคะ ประกาศว่าได้ทิ้งระเบิดเทลอาวีฟด้วยการโจมตีโดยมิสไซล์ขนาดใหญ่ ตอบโต้การสังหารหมู่พลเรือนปาเลสไตน์ของ IOF หลังการโจมตีสื่ออิสราเอลออกมารายงาน ว่ามีการยิงจรวด 12 ลูก จากราฟาไปยังนิคมกุชดัน ในภูมิภาคเทลอาวีฟ แต่สื่ออาหรับบอก 8 ลูกนะคะ ที่เหลือนี่ก็อาจจะเป็นจุดอื่นๆ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย พวกเขายังสังเกตเห็นการโจมตีขีปนาวุธจำนวนมาก มุ่งเป้าไปที่อิสราเอลตอนกลางจากพื้นที่ราฟา นั่นก็คือ Resistance ยิงขีปนาวุธจากพื้นที่แถวราฟา แปลว่าทหารอิสราเอลเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงนะคะ กองพลน้อยอัลกอซามยืนยันว่า พวกเขากำหนดเป้าหมายไปที่รถถัง 5 คัน คือโจมตีแล้ว 5 คัน รถปราบดิน 2 คัน และรถบรรทุกทหารอิสราเอล 1 คัน จัดหนักด้วยอัลยาซิน 105 และกระสุนตีคู่ อันนี้คู่ขวัญนะคะ จัดไว้สำหรับเมอร์คาวารถถังชื่อดังของอิสราเอล และก็ทำลายอุปกรณ์ ซาวสวาร์และปะทะเดือดแบบจรยุทธ์ในบล็อก 2 และที่ถนนอัลคาดิลียะในพื้นที่ค่ายจาบาเลีย ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา ในพื้นที่นี้ทหาร IOF ดับหลายนายค่ะ กลุ่มอัลกุดเป็นฝ่ายทหารของขบวนการจิฮัดอิสลามในปาเลสไตน์ ได้แบ่งปันฉากล็อกเป้าหมายการรวมกลุ่มยานพาหนะ IOF ด้วยกระสุนอาบิบิล หลายแห่งที่ตะวันออกของค่ายจาบาเลียเห็นไหมคะ จาบาเลียนี่ดุเดือดมากทุกกลุ่มมุ่งเป้าไปเล่นงานหรือปะทะที่นี่ กองพลผู้พลีชีพอัลอักซอก็รายงานอีกว่านักรบได้จัดกระสุนปืนครก 60 มม.โจมตีการรวมตัวของทหารและยานพาหนะ IOF ย่านอัลกอซาซีฟและปะทะกับทหารอิสราเอลที่ทบัตซาเรทางตะวันออกเฉียงเหนือของราฟา สื่ออิสราเอลยอมรับนะคะว่ากองทัพอิสราเอลกำลังลดกองกำลังในปฏิบัติการทางตะวันออกของราฟาคือต้องถอยออกจากราฟา กองพลน้อยกิวาติอันนี้เป็นกองพลน้อยของอิสราเอลนะคะยืนยันว่าได้ล่าถอยออกจากเมืองตอนเช้าวันอาทิตย์ พันโทสำรองซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพันที่ 6828 ของกองพลบิสลาได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกจากการซุ่มยิงของฝ่ายต่อต้านในระหว่างที่เกิดการปะทะกัน คนนี้นะคะคือพันโทอิตมาเอตามบุตรชายของพลจัตวาสำรองอวิเอตัม อดีตสมาชิกสภาเซตเน็ตและหัวหน้าพรรคมิสดา สื่ออิสราเอลเปิดเผยนะคะว่า IOF มีความกังวลเรื่องที่กลุ่มฮามาสเพิ่มกิจกรรมการซุ่มยิงในพื้นที่ที่กองกำลังปฏิบัติการอย่างเข้มข้นนั่นคือใช้วิธีล็อกเป้ารายบุคคลซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีนะคะใช้โจมตีหมู่คราวนี้ เลือกเป็นบุคคลเลยซึ่งได้ผลและปรากฏว่าระดับผู้บัญชาการเจ็บ ที่เสียชีวิตก็มี การต่อสู้ที่ดุเดือดในฉนวนกาซา ในปฏิบัติการจาบาเลียได้ทำลายขวัญกำลังใจทหารอิสราเอลมากขึ้น เมื่อฮามาสประกาศจับ IOF เพิ่ม อันนี้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะว่าอิสราเอลบอกว่าโจมตีกวาดล้างให้มากเท่าไหร่ตัวประกันก็จะได้คืนเขายืนยันว่าจะได้ตัวประกันคืนต้องมาจากกระบอกปืนแต่งานนี้ถูกจับเพิ่มแล้วค่ะอบูอบัยดาโฆษกกองทัพของอัลกซามบริเจต เป็นกองกำลังติดอาวุธของฮามาสประกาศการจับกุมทหารอิสราเอลหลังเที่ยงคืนของอาทิตย์ไม่นาน เมื่อตอนดึกนี้เองกองทัพอิสราเอลปฏิเสธข้อกล่าวอ้างทันทีนะคะแต่ภาพมันยืนยันคำกล่าวอ้างของนักรบปาเลสไตน์ได้รับการตรวจสอบยืนยันผ่านวิดีโอที่มีการบันทึกไว้มาโดยตลอดปัจจุบันมีหลายร้อยวิดีโอนะคะเผยแพร่อย่างกว้างขวางในสื่อดิจิทัลซึ่งตะวันตกและอิสราเอลขวางไม่ได้การออกอากาศข่าวทั่วโลกแล้วมีทุกภาษาอีกต่างหาก ภาพในภาพนะคะมีทั้งอาวุธเสื้อกั๊กหมวกของทหารอิสราเอลที่เสียชีวิต นักวิเคราะห์ทางทหารเชื่อว่าอาวุธที่แสดงในภาพวิดีโอคือปืนแช็กหรือรู้จักกันในชื่อ CZ Scorpion ซึ่งมักใช้ในหน่วยพิเศษชั้นยอดของกองทัพอิสราเอลนั่นคือทหารที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่ใช่ IOF ธรรมดานะคะ นักวิเคราะห์ไปไกลถึงขั้นระบุหน่วยเฉพาะว่าเป็นหน่วยบัญชาการ ไซเต13 ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของบริการรักษาความปลอดภัยชินแบต รวมถึงรหัสสีของเครื่องแบบทหารของอิสราเอลด้วยนะคะรองเท้าบูทเอ่ยถุงเท้าเอ่ยชัดเจนปกติจะไม่ใช่ หน่วยปกติใส่นะคะเครื่องแบบเหล่านี้เสื้อผ้าเหล่านี้เป็นของหน่วยพิเศษ ของอิสราเอลเป็นหน่วยชั้นยอด ซึ่งจริงๆแล้วเวลาสู้รบหรือกองทัพจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษอย่างของฮิสบุลลอฮ์คือรัฐวันซึ่งทางฝั่ง IOF ก็ค่อนข้างกังวลหมายถึงทหารทั่วไปนะคะอิสราเอลก็มีชินแบตซึ่งเป็นหน่วยพิเศษเช่นกัน อบูโอไบดาประกาศว่าทหาร IOF ชื่อซาอูอารอนถูกจับในปฏิบัติการต่อต้านอารอนถูกจับตัวย่านทัฟฟาในฉนวนกาซาตะวันออกซึ่งห่างจากจับบาเลียเป็นสถานที่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดไม่กี่ก้าว หน่วยของเขาถูกล่อเข้าไปในกับดักที่ซับซ้อนกำหนดโดยฝ่ายต่อต้านตามรายงานของฝ่ายต่อต้านนะคะปฏิบัติการดังกล่าวส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตทันที 14 นาย ปฏิบัติการพิเศษจาบาเลียได้ทำให้ผู้นำ IOF ต้องถอยไปอีกก้าวหนึ่งนะคะถอยหลังหนึ่งก้าวทั้งประกาศความพร้อมจะกลับมาเจรจาก่อนหน้านี้เมื่อต้นสัปดาห์ยืนยันจะไม่มีการเจรจาตัวประกันจะมาด้วยปากกระบอกปืนตอนนี้เปลี่ยนท่าที การปฏิบัติการดุเดือดของ Resistance Gaza ครั้งนี้ทำลายขวัญและกำลังใจฝ่ายอิสราเอลอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ดับทีเดียว 14 ถูกจับได้อีกผบ.บาดเจ็บสาหัส อันนี้มันซ้ำเติมวิกฤตซ้ำซ้อนในเวทีภายในประเทศและต่างประเทศของเนทันยาฮูและพวกชัดเจนมากค่ะ เหตุการณ์กระแสต่อต้านเนทันยาฮูดุเดือดขึ้นทุกทีเมื่อกลุ่มชาวยิวเคร่งศาสนาออกมาประท้วงใหญ่นะคะที่เมืองเมรอนแม้ว่าจะถูกปราบปรามถูกฉีดน้ำใส่ถูกฉีดสารเคมีใส่เขาชูสโลแกนว่า เรายอมตายดีกว่าถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ระหว่างการประท้วง มีการปะทะกัน อย่างรุนแรงนะคะจากตำรวจอิสราเอลเรียกว่าอาจจะลืมไปว่านี่คือคนอิสราเอลด้วยกัน ไม่นับการชุมนุมที่กลางเมืองเทลอาวีฟนะคะ กดดันให้รัฐบาลอิสราเอลเปิดเจรจาแลกตัวประกัน ท่ามกลางการโจมตีราฟาท้าทายมติชาวโลกภายใต้การดึงดันสนับสนุนของสหรัฐอย่างไม่ลืมหูลืมตาค่ะ